Smart Wheel Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ที่เรานำเสนอให้ทุกสัปดาห์ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับ SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดโลก และล่าสุดก็ได้ถูกปรับโฉมใหม่ในปี 2026 กับนิสสัน โร้กที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าสมรรถนะที่พัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล การออกแบบภายนอกของนิสสัน โร้ก 2026 ถูกพัฒนาขึ้นให้ดูหรูหราและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามากับกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวและเน้นความพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบ Adaptive พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้เรียวยาวและคมชัดเสริมความดุดันกันชนหน้ามีช่องดักลมที่ช่วยทั้งเรื่องความสวยงามและอากาศพลศาสตร์ มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่คมเข้มและสัดส่วนที่สมดุล ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความโดดเด่น ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ทันสมัยเต็มแถบสปอยเลอร์บนหลังคาและกันชนหลังที่มีแผ่น diffuser ช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ต ภายในห้องโดยสารนิสสัน โร้ก 2026 ยังคงเน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศ เบาะแถว 2 สามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทาง หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วนส่วนจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Bose ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเพิ่มความหรูหราด้วยแสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารพร้อมหลังคา panoramic sunroof ที่เปิดกว้างเพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่โปร่งโล่ง ทางด้านสมรรถนะนิสสัน โร้ก 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Xtronic CVT ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมรรถนะที่ดีขึ้นพร้อมประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อหน้าและ 4 ล้ออัจฉริยะ Intelligent AWD ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ในด้านเทคโนโลยีนิสสัน โร้ก 2026 ติดตั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ProPilot Assist รุ่นล่าสุดที่สามารถควบคุมความเร็วระยะห่างและการประคองเลนได้อย่างแม่นยำ ระบบปรับโหมดการขับขี่ 5 รูปแบบทั้ง Eco Standard Sport Snow และ Off-Road ทำให้สามารถปรับตามสภาพถนนและสไตล์การขับได้อย่างอิสระ ระบบการสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ในด้านความปลอดภัยนิสสัน โร้ก 2026 มาพร้อมชุดระบบ Nissan Safety Shield 360 ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือมากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทั้งหมดนี้ทำให้โร้กเป็นหนึ่งใน SUV ที่ให้ความมั่นใจสูงสุดในเรื่องความปลอดภัย ด้านการใช้งานจริงนิสสัน โร้ก 2026 ยังคงตอบโจทย์ครอบครัวด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีที่เปิดได้เพียงใช้เท้าแตะใต้กันชน พื้นที่เบาะหลังกว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกล และยังรองรับการลากจูงได้สูงสุดประมาณ 1,600 กิโลกรัม ซึ่งถือว่ามากเพียงพอสำหรับการลากพ่วงหรือเรือขนาดเล็ก ในแง่ของความสะดวกสบายนิสสัน โร้ก 2026 ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติ 3 โซนช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สายและฉนวนกันเสียงรอบคันทำให้การโดยสารเงียบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ราคาของ นิสสัน โร้ก 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง 1.7 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเทคโนโลยีครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาด SUV ขนาดกลาง และยังคงความคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่ทั้งหรูหรา ปลอดภัยและสมรรถนะยอดเยี่ยม และนี่คือรายละเอียดครบถ้วนของ 2026 นิสสัน โร้ก SUV ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและการผจญภัยในทุกเส้นทาง หากคุณชื่นชอบการรีวิวในครั้งนี้ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Smart Wheel Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ข่าวสารยานยนต์และการอัปเดตที่น่าสนใจในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ